สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของรองเท้า ส่วนประกอบของรองเท้า และลักษณะของรองเท้าไปแล้วนั้น วันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆมาดูวิธีการวัดขนาดของรองเท้ากันนะคะ เด็กๆสามารถทำตามคุณครูได้เลยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการวัดขนาดรองเท้านะคะ เด็กๆก็จะมีกระดาษ เอ สี่ ค่ะ กระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นนะคะ ไม้บรรทัด ไม้บรรทัดเราจะใช้วัดในหน่วยที่เป็นเซนติเมตรนะคะ ทางเซนติเมตรเล็กๆนี้นะคะ เด็กๆ แล้วก็ปากกาค่ะ คุณครูใช้เป็นปากกาเมจิกเพื่อที่เด็กๆจะได้เห็นเส้นที่ชัดเจนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆวางเท้าของตนเองลงไปบนกระดาษ เอ สี่ เลยค่ะ อันนี้สมมุติว่าเป็นเท้าของเด็กๆนะคะ จากนั้นใช้ปากกาหรือว่าดินสอที่เราเตรียมไว้นะคะ วาดตามรอยเท้าของเราเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะเด็กๆ เราก็จะได้เป็นรูปเท้าของเราแบบนี้ค่ะ จากนั้นเรามาวัดขนาดเท้าของเราโดยใช้ไม้บรรทัดนะคะที่เราเตรียมไว้ โดยเราจะวัดจากนิ้วเท้าที่ยาวที่สุดจนถึงส้นเท้านะคะ ในภาพนิ้วที่ยาวที่สุดคือนิ้วอะไรคะเด็กๆ นิ้วโป้งใช่ไหมคะ เรานำไม้บรรทัดมาทาบเลยค่ะ ตรงนิ้วโป้งของเรา จากนั้นเราใช้ปากกาขีดไว้นะคะเด็กๆ ขีดไว้ แล้วก็ลากลงมาให้เป็นเส้นตรงค่ะ อ่า เราก็จะได้แบบนี้นะคะเด็กๆ คุณครูวัดเท้าของคุณครูได้ สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะ เราจะใช้เป็นหน่วยของเซนติเมตรนะคะเด็กๆ จากนั้นเราก็สามารถเลือกขนาดของรองเท้าของเราให้พอดีกับเท้าได้เลยค่ะ
Hello everyone สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาฝึกออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยกันหนึ่งคำนะคะ ซึ่งคำศัพท์ในวันนี้คือคำว่ารองเท้านักเรียนนั่นเองค่ะ รองเท้านักเรียนในภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงว่า school shoes school shoes school shoes รองเท้านักเรียนนะคะ วันนี้เด็กๆอย่าลืมนำคำศัพท์คำนี้กลับไปฝึกออกเสียงและทบทวนบ่อยๆนะคะ แล้วพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ค่ะ See you again tomorrow. Bye bye.
สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเด็กๆนะคะ เข้าสู่คลาสเรียนภาษาจีนนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆก็กลับมาเจอกับเราอีกแล้วนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกันนะ ถ้าคนไหนพร้อมแล้วนะคะ เตรียมตัวแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ คำศัพท์วันนี้นะคะเด็กๆคือคำว่ารองเท้านักเรียนค่ะ ก็คือที่เด็กๆใส่ไปโรงเรียนทุกวันเลยนะคะคำว่ารองเท้านักเรียนนะคะ เราพูดว่า学生鞋学生鞋学生鞋เด็กๆคะคำศัพท์ของวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นั่นเอง เด็กๆนะคะ อย่าลืมเอากลับไปทบทวนนะคะ แล้วก็อย่าลืมจำด้วยนะว่าคำเป็นคำศัพท์ใหม่นะคะ โอเค ถ้างั้นนะคะ วันนี้เราจะไปก่อนนะคะ เราจากลากันแล้วเราพูดว่าไงคะ ใจเจียนอ่าเก่งมากนะคะ ใจเจียนนะคะ บ๊ายบาย
วันนี้ครูการก็มีหนังสือชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้เล่มนี้มาฝากเด็กๆค่ะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่หกสิบนะคะ เด็กๆนับจำนวนรองเท้า แต่ละเบอร์แล้วเขียนจำนวนลงในช่องสี่เหลี่ยม และเขียนคำตอบของเบอร์รองเท้าที่มีมากที่สุดค่ะ ใบงานต่อไปนะคะ เด็กๆฝึกอ่านผสมคำสระอัวและสระอัว ในร้านขายรองเท้า แล้วเขียนคำสระอัวและสระอัวให้ถูกต้องนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับขนาดของรองเท้าเด็กๆไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานของวันนี้ด้วยนะคะ แล้ววันพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร เด็กๆคอยติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูการก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ